สวัสดีครับน้องปิงปิง สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุกหนาน Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ในเมืองบุรีรัมย์อีกแล้วครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทำอะไรอยู่น้องปิงปิง
มาม่า
กินมาม่าอีกแล้ว ของโปรดนะครับ น้องปิงปิงชอบกินมาม่าครับ มีอะไรดีๆไม่กินครับ กินแต่มาม่า อร่อยไหม อร่อย มาม่าอร่อย วันนี้เอารถยนต์มาเข้าศูนย์ครับ น้องปิงปิงรอรถอยู่ครับ เลยทานมาม่ารอ เนื่องจากยังไม่กินข้าวเช้าเลยครับวันนี้ วันนี้เสบียงมาเพียบเลยครับ มีขนม มาม่า สาหร่ายนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปเที่ยวกันต่อนะครับ อืม กินน่าอร่อย ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องปิงปิงด้วยนะครับ บ๊ายบาย